ใบกำกับ มีป่ะ เปิดน้ำกัน บอกคนเอาผมเหมือนกันของผมบ่มีอันนั้นไหม ที่อยู่ที่เดียวกัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ มาเติมก๊าซนะครับท่านผู้ชมกับตาชาญนะครับ โอ้เห็นสเกิร์ตแล้วก็เท่แล้ววะสเกิร์ตผู้ใดวะ นี่ครับ หางเปล่านะครับท่านผู้ชมพากันลงมาฝนตกฝนแห้ง กลางดงนะครับอยู่ปากช่องนะครับ ตอนแรกผมว่าจะลง ไปใส่ปูนราชสีห์นะครับ ว่าจะลงไปอุโมงค์ต้นไม้ไปทางพุ่นละ บริการมันไปบ่ฮอดครับ การไปไม่ถึงก็เลย มาทางนี้กับพ่อนะครับกับตาชัน ขันไปได้ถ่ายยังน้อยก็จะล่างหางออกไหมพี่น้อง ไม่ไล่ยังไง ต้องกูหางออกหาง เป็นจังใดดอกเป็นดำๆ มันบ่เกลี้ยงบ่เก่า ต้องเอาออก ตัวนี้เป็นหางพนัสนะครับท่านผู้ชม นะครับ หางพนัสสังเกตยังไงเป็นหางพนัสนะครับ นี่ครับเหล็กพนัส มันจะไม่เหมือน อันอื่นทั่วไปนะครับแล้วก็มันจะมีเลขบอกอยู่ดอก มีตัวหนังสือบอกนะครับ ที่จริงคำว่าพนัสนะครับมันจะอยู่ตรงนี้แหละมั้ง เนี่ยอยู่ตรงไหนนี่แหละ ป้ายทะเบียนทับไว้ ในของพระจันทร์ครับ สวยๆงามๆครับ ไปให้น้ำเราแล้ว เนี่ยพื้นรถกันนี่เกลี้ยงเก่าอีหลีขนาดแลนปูนนี่กันนี่ ดูครับไม่มีเศษปูนเลย ดีป่ะ แปลนเลยนะ นั่นบางทีกันเราเอายังขัดออกวะ มาเบิ่งคันนี้บัดนี้ อันนี้ก็จะมีนี่ นะครับนี่ตรงนี้แถบนี้ ใช่หมดเลย เป็นคราบปูนกัด อันนี้ของเขาเจ้าแห่งเงินซ้ำฉาบไปเหมือนกัน ที่เขาเจ้าเรียนประจำนะ มาดูกัน โอ้หนาปักเลย เขาเจ้าเรียนตะปูนเนาะ ฝนตกขับทางรถโอ้ยหน้าฝนคานล่างรถเด้เนาะ แต่มันเก่ากับบ่ดีกันล่ะ เก่ามามัน ก็ดูไม่สะอาดตานะ15 บาท 53 ตังค์ นะครับ กิโลละ ตัวนี้เป็นยอดเงิน อันนี้ก็จะเป็นหน่วยนะครับเป็นลิตรละเป็นกิโลละ15 บาท 53 ตังค์ โอ้ย อันนี้ต้องหาอย่างใส่ออกแล้วนะ ไม่ได้แล้ว ตั้งแต่ผมมาขับผมไม่เคยแสะผมไม่ได้แสะเกีย แต่ว่าตัวนี้นี่ตอนมาขับนี่มีแค่จระบีนี่ แต่ตอนนี้เริ่มจะออกแล้ว ดูออกแน่ล่างออกแน่บายออกแน่ธรรมดาครับท่านผู้ชม ดีกว่าเรา เป็นนั่นโอ้นี่ทอเลดตัวนี้ไหม ท่อเลดยังไงวะ ตัวนี้เป็นเลดเลยดินี่ แม่นวะ ตัวนี้เป็นเลดเลยครับนี่ ว่าเป็นท่อเดิมนี่ท่อเลด มันก็เป็นแนวนี่วะ เมื่อไหร่วะ สีเดิมยังเหลืออยู่เลย แต่ก่อนเอามาใหม่ๆมันขาว เป็นขาวหมดเลยนะผมเคยเห็นอยู่ได้เห็นอยู่ แต่ว่าเนี่ยมันถือความร้อนแล้วก็ถือตัวนี้มันก็เลยเป็น สนิมครับ อันนี้เป็นทอเลดมันมาป่ะ เนี่ย มันก็เป็นสีเก่ามันแล้ว
พ่อเลดนะครับไอ้ฟอง
อันนี้ ลายไทเทนตัวเนี้ย โอ้หวัน ท่อเดิมมันขาดครับก็เลยต้องได้เปลี่ยนกัน ช่วงนั้นกำลังฮิตเปลี่ยนตัวนี้แหละ เปลี่ยนปลายมันเป็นตัวเอสทอเอส เฮ็ดเป็นไอ้ เฮ็ดเป็น ไซเลสกันนะครับขาวนะครับ ของผมกว่าว่าจะไปทำแล้วเดี๋ยวให้มันห้างก่อนเดี๋ยวนี้ ไอ้ขั้นเบอร์14น่ะว่าสิใส่แล้วครับ แต่ว่าดูไปดูมาแล้วก็ เริ่มเศร้าฮิตกัน มาฮิตสเกิร์ตบัดเนี่ย ช่วงเสียนุเข้ามาฮิตสเกิร์ต <laughs> เติม TPI เอาโปรครับพี่น้อง คนเครื่องดื่มมันเอาไว้ถ่ายแล้ว นะครับ นี่ก็จะเป็น โรงงาน TPI นะครับ เอาไปใส่ปูนข้างใน นะครับ ที่เข้าไปใส่น่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่ากันแลนลงมาผมเคยมาใส่อยู่นี่อยู่เด้ เนี่ยหลังปั๊มน้ำมันน่ะ หลังปั๊มน้ำมันก็มีที่ใส่นะครับ ขึ้นไปทั้งพุ่นนี่พูนบนยอดพุ่นขึ้นไปกับรถ นะครับเป็นบ่พุ่นของปลายพุ่น เห็นไหมครับ เป็นรถดำรถอันนั้นเขาเจ้าแลนนู่นแต่บึ้มๆมา รถดำที่พี่ใหญ่ หลายครับ ติดแก๊สหมดเลยนะครับรถของ TPI เนี่ย เป็นติดใช้ระบบก๊าซหมดเลย เพราะเขาเจ้ามีศูนย์ไง มีศูนย์ซ่อมเองนะครับ มีช่างที่เก่ง ขาบางพุ่นข่อยก็เป็นงอๆแนวนี้ รถหลายครับพี่น้องจากสิเบิ่งคันไหนคันจะคันงามๆหมด ตัวนี้ว่าแม่นบางคนเก่าบางคนใหม่ ล้อนี่แหละครับป๋าว่างั้น อยากรู้ไหมว่าจากบาท แพ้ละ700ว่างั้นฝายางเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องมากลับรถหรอกครับท่านผู้ชม นี่ เห็นเลย ไปเป็นช่างปะยางดีกว่า มันได้เยอะนะครับเมื่อกี้700นะครับ ที่ปะไปเมื่อกี้ ผมนี่งงเลย ผมกะไว้ว่าเต็มที่ก็ไม่เกิน500สินี่ว่า เอาถือเงินลงไป500พอว่ะ ได้ขึ้นมาเอาอีกโอ้ยสนุก เอาท่านนะท่าน700กับ700เอาเลยได้จ้า700ซ้ำ โอ้นี่แค่ที่แล้ววะ นี่นะครับ ชีวิตคนรถนะครับก็ล้อๆแล่ๆอยู่กับรถนี่แหละครับ ไม่ได้ไปทางใดหรอก กลับไปนี่ก็จะไปเปลี่ยนหัวฉีดนะครับท่านผู้ชม อยู่ฝั่งทางนี้ นี่แหละอยู่ข้างคัสซี่ตรงนี้แหละ แต่ไปเปลี่ยนหัวฉีดครับนี่หัว ไอ้ไม้ นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ หัวไม้นี่เสียผ่าหอยไว้ว่าท่านแห้งนะ แห้งไปบุ๊ หน้ารถก็จะหกๆแน่ครับพี่น้อง พอให้เก็บ บ่เตรียมง่ายดอกอ๋อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับผม ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 1,500แล้วนะครับ ได้แล้ว100 บาทของเดิมเหลืออยู่60นะครับได้แล้ว160 บาท นะครับ ให้ใกล้เตรียมนะ ของผมเวลาเติมนี่ต้องได้ปิดตัวนี้ไว้นะ ต้องปิดวาล์วก๊าซไว้แต่เมื่อนั้นเนี่ยเพราะว่า ตัวตัดมันบ่มี มันจึงเข้าไปทางหัวฉีดต้องปิดไว้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ